ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโอมคุง Channel วันนี้เราจะมาแข่งบาสกับเพื่อนนะครับ แมปนี้สร้างโดยผมกับเพื่อนนะครับ สร้างด้วยกันตั้งนาน อาชา อุ้ย แย่งบาสไม่ได้ มาเร็ว มาเร็ว นี่เป็นคลิปแรกที่ผมเล่น Mini World นะครับเนี่ย แต่ว่าผมเคยเล่นมานานแล้วนะครับ อุ้ย ไม่เข้าครับ มาแล้ว ไม่ต้องเลยครับ จะโยนให้เข้าให้ได้ ผมเชื่อว่าผมทำได้ เฮ้ย เพื่อนผมแย่ง สกัดกัน สกัดกัน สกัด ติดเลย มา บอกแล้ว โฮจิระครับ มาแล้ว ยึบ เข้าไหม เข้าแล้ว โอ้ หนึ่งรอบ มา มา ต่อไป ต่อไปเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยกรรมการเนี่ยครับ ฝั่งกรรมการนะครับเนี่ย อุ้ย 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 ผมจะโยนเข้าไปเนี่ย โอ้ เขาโยนไกลมาก ไม่เข้า โอ้โห เพื่อนผมก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย จะเล่นโยนไกลเลย ล็อกหลบ เขาเรียกว่าคาถาล็อกหลบแบบความเร็วเหนือแสง อุ้ย ไม่เข้า ไม่เข้า บุ๊บ เย้ เข้าแล้ว สุดยอดไปเลย วู้ มาแล้ว อุ้ย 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 เข้าไหมครับเนี่ย เอ้า ลูกบอลหลุดแมป โม มาสร้างลูกบาสใหม่ ฟาว ฟาวครับ ฟาว สร้างลูกบาสใหม่ก่อนนะ แป๊บนึง อ๋อ เพื่อนผมสร้างแล้ว มา ต่อ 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 เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย เข้าไหม เข้าด้วย สุดยอดไปเลย เย้ ชนะแล้ว เย้ มา เอาบอลคืน เอาบอลคืนมา บุ๊บ เคาน์เตอร์ช็อค อู้ ไม่เข้าหรอกครับ เข้าด้วย เย้ ชนะแล้ว ผมชนะแล้วครับ มา ผมเอาบาสไปทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสร้างหลายอย่างแล้ว ผมสร้างโบสถ์สร้างอะไรได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้ถังขยะตรงนี้ทิ้งเยอะมากนะครับ ตอนนี้หายไปไหนกันหมด มา มายืนรวมตัวกันดีกว่า อ๋อ มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้กันดีกว่า อ้าว มา มา จบคลิปเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย